สิจับมือกันอย่างบ่มีปล่อย สิรอคอยวันที่พร้อมเดินร่วมทาง สิบ่ลืมกันแม้ในวันที่ไกลห่าง สิฮักบ่จางแม้ในวันที่บ่เข้าใจ อ้ายยังมั่นคงในคำสัญญาที่ฝากไว้ ขอบคุณพี่ยิมมี่ด้วยนะครับผม เป็นน้ำโทรหาออกแบบเลยจ้ะ
ฮัลโหล
เน็ตซ่าวะ
เน็ตบ่ดีว่ะ เจ้าเน็ตเจ้ามันบ่ดี
เน็ตขึ้นสีเขียวอยู่ดิ
อัดอัดไปเพลงอ่ะ
ฮะ
อัดเพลงหรือยัง
อะไร อะไรนั่น มันขึ้นว่าผู้ร่วมเป็นคนออกจากไลฟ์สดนี่เองนะทุกคน โอ้คุณพี่จ๋าครับลำเมื่อกี้ใช่พี่จ๋าไหมเอ้ยไม่ใช่ ประสาทนะใครใครเป็นคนส่งมาประสาทมาแล้วแล้วก็ไป นุกไม่อยากเชื่อม นุกไม่อยากเชื่อมไอ้อ่า Wi-Fi เอางี้แล้วกันพี่ครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวนุกจะต้นหาพี่พี่เอางี้แล้วกันพี่ครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวนุกจะต้นหาพี่พี่สองหมื่นเจ็ดพันกว่าคนนะครับ เดี๋ยวนุกจะ นุกจะสั่ง TikTok อีกอันหนึ่งนะครับผมอ่าพี่เดี๋ยวนุกจะ นุกจะสั่ง TikTok อีกอันหนึ่งนะครับผมอ่าพี่พี่ติดตามน้ำเด้อเดี๋ยวนุกจะ นุกจะสั่ง TikTok อีกอันหนึ่งนะครับผมอ่าพี่พี่ติดตามน้ำเด้อเพื่อกันไว้เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อ TikTok อันนี้มันปลิวไงเนาะเราสร้างอีกอันหนึ่งไว้ ไว้ป้องกันดีกว่าเล่นคู่กันเนาะเล่นคู่กันอ่าอันนี้ก็จะลงหลัก แต่ว่าอันนั้นก็จะลงลงบ้างเพราะรู้สึกว่ามันปัญหาเยอะเสียเหลือเกิน TikTok อันนี้ฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวนุกจะสร้างตอนนี้แหละ มันก็โพสให้พี่ๆมาติดตาม ต้องสร้างแต่มันมีพี่ๆบอกนุกหลายครั้งแล้วแหละว่าเออให้สร้างอีกอันนึงเล่นคู่กันด้วยเพราะว่า เผื่อมันมันมันถือกันสมมติสมมตินะอ่าแม่เลย แม่เลยครับ อันนี้ถูกบล็อกปั๊บไปลงอันนั้น ให้พี่ๆไปดูในนั้นแล้วอันนี้ปลดบล็อกปั๊บเราก็มาลงอันนี้ต่อ เป็นจังไหน บัดนี้เป็นจังไหนบัดนี้ กินข่อยไม่ได้ดอก TikTok